สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่การสอนเติมเงิน Fate Grand Order ในเซิร์ฟ JP นะครับ มันมีตู้การันตีใช่ไหมผมก็เห็นมีคนถามมาว่าแบบมันเติมเงินยังไงเหรอครับสำหรับเซิร์ฟ JP นะครับ ซึ่งบางคนก็จะแบบไปให้ ร้านหรือทางบริการที่เขารับเติมอะไรประมาณนี้เติมให้นะครับ ส่วนวิธีที่ผมเติมนะผมได้มาจากเพื่อนของผมนะครับ ซึ่งเพื่อนของผมเป็นคนบอกนะครับ ก็เขาชื่อว่าGravity Soul Reaper นะครับ ก็สามารถไปติดตาม Channel YouTube ของเขาได้นะครับทำเกี่ยวกับ Beat Best Soul นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะ เรามาเริ่มวิธีการเติมที่ผมใช้ในการเติมตู้การันตีตอนปีใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องพิมพ์ค้นหาใน Google ของเราก่อนนะครับว่า Fate Grand Order JP APK ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกโหลดมาสักอันนะ ผมจะโหลดเป็นของ APK Pure หรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจว่าผมอ่านชื่อถูกป่ะนะ และหลังจากนั้นนะครับก็กดดาวน์โหลดไปประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโฆษณานะครับ หลังจากนั้นก็ กด ตกลงดาวน์โหลดที่จะเก็บไฟล์นี้ไว้นะครับ เราจะตัดไปที่ตอนดาวน์โหลดเสร็จกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดติดตั้งแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ผมจะสอนตั้งแต่ยันวิธีการติดตั้งเลยนะ เพราะมันจะได้ง่าย มันจะได้แบบ ดูง่ายอะไรประมาณนี้ด้วยแหละนะครับ มันจะได้ให้คนที่แบบมาดูเขาเข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็กดเปิดเกมเลย แล้วก็รอโหลดข้อมูลอะไรสักครู่นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่ายังไงดี ก็ปกติของการ ดาวน์โหลดใหม่กันเลยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าที่ส่วนใหญ่ที่เติมไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไรหรือเปล่านะ ผมไม่ทราบนะครับ แต่การเติมผมเนี่ยจะเติมผ่าน True Money Wallet นะครับ โดยใช้ Mastercard นะครับ เพราะใช้ True Money Wallet ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้แบบออกมันเพราะมันต้องจ่ายเงินออกแบบออกนอกประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ Mastercard นะครับ รอดาวน์โหลดข้อมูลเกมสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับจะเป็นวิธีการสอนเติมนะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่าเวลาคุณเติมเงินในเกมต่างๆ ที่ใช้เป็น Android นะ ผมไม่มั่นใจนะว่าคุณ ได้ทำการเชื่อมต่อบัญชีกับ Google Pay หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะ มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบเติมเงินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูแล้วกันนะครับ
新生ダヴィンチちゃんの素敵な工房に。
เราก็ สักครู่นะครับ อันนี้มันจะเกิดอาการค้างๆหน่อยนะครับ
アイテム交換だ。
เราก็เลื่อนหาหน้าเติมเงินแล้วก็
聖書石の購入ありがとう。
หลังจากนั้นก็ กดไปที่อันแรกก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าสู่หน้าการเติมเงินได้นะครับ ซึ่งตู้การันตีนะครับ ค่าอันนี้สมมตินะ อันนี้ผมจะพูดในกรณีที่เป็นการเติมเงินของตู้การันตีนะครับ ในตู้การันตีเนี่ยเราต้องเติมอยู่2แพ็คนะครับ อันนี้กดผิดนะครับกดผิด ขออภัยนะครับ ในกรณีของตู้การันตีนะครับเราจะต้องเติมอยู่2แพ็คนะครับก็คือแพ็คเงินญี่ปุ่นที่เขาเรียกเป็นเงินเยนใช่ไหมเราจะต้องเติมอยู่ 1,480 เยนแล้วก็เติม อีก490 เยนนะครับซึ่งเราต้องใช้เพชรในการเติมไปสุ่มตู้การันตีนะครับก็ คุณก็ลองไปคำนวณดูนะครับสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติ ผมก็กดไปว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับซึ่ง เราจะต้องใช้เงินทั้งหมด 11.63 US นะครับก็ลองไปพิมพ์นะครับว่า 11.63 US นี้เท่ากับกี่บาทนะครับแล้วก็บวกภาษีไปนะครับซึ่งการเติมนะครับเราจะต้องใช้ Mastercard หรือ Visa ในการเติมผ่านนะครับเราไม่สามารถใช้TrueMoney Wallet ได้นะครับเราต้องใช้ Mastercard หรือไม่ก็เป็นพวก Visa นะครับในการเติมนะซึ่งผมจะใช้อยู่ประมาณ2ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดคลิกครั้งเดียวไปเลยนะครับแล้วก็มันจะบวกภาษีไปอีกประมาณ กี่บาทผมไม่แน่ใจนะครับแต่ ถ้าจะเติมครบการันตีอ่ะเตรียมเงินไว้ประมาณ600นะครับเพราะจะโดนแดกภาษีไปด้วยนะครับก็กดซื้อคลิกในครั้งเดียวไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเติมเฟสนะครับก็คือ เราต้องไปเชื่อมต่อบัญชีแล้วก็เชื่อมต่อ TrueMoney Wallet แล้วก็ Mastercard ของเรานะครับก็วิธีสมัคร Mastercard ก็ลองหาดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการเติม นี่นะครับจะเป็นวิธีที่ผมใช้ในการเติมตู้การันตีเพราะปกติผมจะให้ร้านรับเติมนะครับเติมให้ซึ่งมันรู้สึกว่ามันเสียเยอะพอสมควรผมก็เลยคิดว่าแบบ เติมเอง ผมก็เลยไปได้วิธีนี้จากเพื่อนมานะครับเดี๋ยวผมจะลอง ผมขอไม่ทดลองเติมแล้วกันนะผมจะเก็บตังค์ไว้นะครับ โอเคนะครับก็นี่นะครับจะเป็นวิธีการเติมเงินใน Fate Grand Order ในเซิร์ฟ JP นะครับส่วนเซิร์ฟ NA ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะอันนี้เป็นสำหรับ Android นะครับสำหรับ Android ผมไม่มั่นใจว่าคนอื่นจะมีวิธีเติมที่ต่างจากผมไหมนะแต่สำหรับผมได้วิธีนี้มาจากเพื่อนนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนคนนี้ด้วยนะครับก็สามารถไปติดตามช่องของเพื่อนผมได้นะครับที่ชื่อ Channel ชื่อว่า Gravity Soul Reaper นะครับก็สามารถไปติดตามกันได้นะผมอาจจะพูดงงๆพูดลิ้นพันกันไปบ้างนะครับก็ก่อนอื่นเราต้องเชื่อมบัญชีที่เราใช้เติมเงินกับGoogle Pay แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยใช้ Visa หรือใช้ Mastercard ในการเติมนะผมไม่รู้ว่าวิธีนี้มันจะได้ผลกับทุกคนหรือเปล่าแต่ผมใช้ในกรณีแบบนี้ในการเติมนะครับโอเคคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาสั้นๆนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้า สงสัยตรงไหนหรือไม่ได้อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวอันไหนที่ผมพอรู้พอทราบหรือพอแก้ไขได้ผมก็จะ ไปตอบนะครับหรืออันไหนผมไม่ทราบผมก็จะบอกว่าไม่ทราบหรือไม่รู้อะไรประมาณนี้เลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเติมเงินในเซิร์ฟ JP ของผมนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม มีอะไรสงสัยคอมเมนต์กันได้นะครับ
槍こそが我。我。リボルクオルタナティブ。